สวัสดีครับคุณแฟนคลับนะครับผม วันนี้จะมาคุยเกี่ยวกับคนชอบวัตถุมงคลนะครับด้านมหาลาภของสายวัดท่าซุงนะครับผม ที่ผมสัมผัสแล้วว่าโอเคนะครับเพราะผมก็ไม่ได้รู้จักทั้งหมดนะ เอาเป็นว่า เท่าที่ผมสัมผัสแล้วนะครับ มีประสบการณ์นะครับกับคนใกล้ตัวนะครับและมี อำนาจเด่นทางมหาลาภนะครับผมเดี๋ยวเรื่องเล่าอ่ะจะแบ่งเป็น2ตอนนะครับตอนแรกจะอธิบาย นะครับของที่ มีอยู่แล้วนำไปเช่าได้กับของใหม่เพราะเพิ่งได้คำตอบอะไรบางอย่างนะครับผมแต่ตอนนี้ฟังนี้ไว้ก่อนคือเพิ่งได้คำตอบเมื่อประมาณ2นาทีที่ผ่านมาตอนแรกจะปิดคอนเทนต์ละเลยต้องตัดต่อใหม่เลยเนื่องจากพบคำตอบที่ยิ่งใหญ่นะครับของวัตถุมงคลที่เขากำลังจะ พุทธาภิเษกนะครับในวันเสาร์5นะครับคือ29ตุลา2565นะครับใครอยากรับยันต์เกราะเพชรไปวัดท่าซุงเลยหรือเตรียมรับเลยนะอยู่ไกลก็รับได้นะครับเตรียมจุดธูปรับเลยนะครับผมใครไม่เคยรับนะครับยันต์เกราะเพชรนะ ตอนวัดใหญ่วัดท่าซุงทำพิธีในวัน29เนี่ยถึงวาระแล้ว คงจะมีอะไรรออยู่เบื้องหน้ารีบรับยันก่อนผมบอกได้แค่นี้นะ และเดี๋ยวจะขอเล่าเรื่องพิเศษอันเนื่องจากน้องทหารคนหนึ่งเกี่ยวกับวัตถุมงคลของใหม่นะครับเดี๋ยวมันจะเนื่องจากน้องที่เป็นมนุษย์กบในเรือคนนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง คือตอนนี้พยายามใช้ทุกวิธีหาวัตถุมงคลที่โคตรมหาลาภนะเพราะบอกตรงๆว่าสัมผัสอะไรได้บางอย่างซึ่งไม่ค่อยจะโอเคนะครับก็พยายามช่วยกันให้ได้มากที่สุดนะ เดี๋ยวฟังกันละกันไม่ผิดหวังหรอกคือต้องการนะครับของที่มีพลังด้านมหาลาภที่มีพลังมากที่สุดแต่ละสำนักอะเนาะนะครับมีคุณสมบัติทางมหาลาภให้เหมาะสมกับเศรษฐกิจเนาะที่เราจะต้องช่วยฝ่าฟันเพราะว่าของพวกนี้จะมีกระแสบวกนะครับมีคลื่นแผ่ออกมา เป็นรังสีสีทองบ้างละเป็นแสงแก้วบ้างละคือถ้าเราปฏิบัติกรรมฐานได้ ระดับหนึ่งนะเราจะพอสัมผัสได้หรือไม่ก็ แขวนแล้วจะเริ่มสบายใจความกัดกลุ่มจะน้อยลงจริงๆพลังงานเราเนี่ยมันจะกระทบตัวจิตเรา นะครับผม จริงๆพูดได้เป็นวิทยาศาสตร์มันก็เป็นวิทยาศาสตร์แขนงหนึ่งหรือถ้าคนไม่อยากใช้ก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะฮะผมนะครับเราไม่ฝืนใจกันเอาละครับนะฮะและนะครับก่อนไปเรื่องอื่นฝากไว้2เรื่องหนึ่งตอนนี้กำลังทำซีรีส์เกี่ยวกับหลวงพ่อฤาษีกับหลวงปู่ดูอยู่เนาะ นะครับ ครบรอบวันมรณภาพหลวงพ่อนะครับ30 ปีที่หลวงพ่อจากเราไปนะครับผม นะฮะอยากจะทำซีรีส์พิเศษอะไรบางอย่าง นะครับผม น่าจะประทับใจลูกศิษย์ลูกหลานและ ผู้ที่ศรัทธาทั้งหลวงปู่ดูหลวงพ่อฤาษีนะครับผมเพราะพยายามทุ่มเทที่หายไปก็พยายามไปตามผู้รู้ ผู้มีประสบการณ์จริงนะครับมาคุยกันในเรื่องจริงและจะ อธิบายอะไรหลายอย่างนะครับผมฝากไว้นิดนึงนะครับผมคือแบบเจาะลึกเลยนะครับเรื่องนะครับ มหายันกรอบเพชรนะครับไปสัมภาษณ์นะครับผม คนจริงเลยนะครับแล้วก็กับมโนมยิทธิมีประโยชน์กับผมไงที่ผมไปฝึกนะครับวางอารมณ์ยังไงเกี่ยวกับพระคำข้าวพูดได้เนาะ เจาะลึกเลยไปสัมภาษณ์คนจริงเลยนะครับ แล้วก็ นะครับ เพชรของเขาพระงามที่หลวงพ่อเอามาเสกนะมีอานุภาพยังไงนะครับผมรวมทั้งนะครับผมเพื่อนผมพบนะครับพระพิเศษใต้ต้นโพนะครับผมเดี๋ยวจะเล่าแบบเจาะลึกเลยแต่ตอนนี้วันนี้เอาเกี่ยวกับวัตถุมงคลก่อน นะครับผมและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่อยากฝากไว้เป็นเรื่องที่สองคืออยากให้เพื่อนๆนะครับผม ไปทำบุญสองอย่างนี้ตอนนี้หน้ากฐินนะวัดไหนทำได้นะครับ4 บาท 5 บาทนะ รวมว่าบุญกฐินทานใหญ่มากนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือบุญล้างห้องน้ำนะเพื่อเพื่อนผมนะมีประสบการณ์วิญญาณ คือเด็กคนหนึ่งเห็นผีนะครับผม และเพื่อนเนี่ยก็นะครับเราย่อๆว่าเพื่อนเนี่ย ก็โดนรังควานนะครับ จาก วิญญาณซึ่งมีอานุภาพบุญสูงมากเหมือนกันนะ คือเขาเล่าว่าอย่างนั้นนะปรากฏว่าทำบุญสร้างพระก็แล้วนะครับผม ทำบุญอย่างอื่นก็แล้วพยายามสารพัดวิธีเนี่ย ยังแก้ไม่ได้แต่มันหลุดกับบุญไปล้างห้องน้ำวัดนะ เพราะเด็กคนเนี้ย นะครับลูกเพื่อนเนี่ยนะครับผม นะครับลูกเลี้ยงเพื่อนเนี่ย เด็กไม่กี่ขวบเนี่ยนะครับที่เขาพูดได้แล้วเขาสื่อสัมผัสได้เนี่ย เขาพูดขึ้นมาว่า ไปล้างห้องน้ำแล้วจะหมดทุกข์หมดโศกและจะชนะอุปสรรคให้ไปล้างห้องน้ำ คือแปลกมากเด็กนะครับผม เด็กไม่กี่ขวบตอนนั้นนะครับผมที่เขาเห็นผีเขาพยายามสื่อแล้วบอกว่า ให้ไปล้างห้องน้ำนะครับเหมือนเทวดาหรือใครบอกเขาสักคนอันนี้ผมจำไม่ได้ไม่แน่ชัดนะ แต่เขาบอกว่า แม่ แม่บอกพ่อนะให้ไปล้างห้องน้ำนะครับ ล้างห้องน้ำวัดไปช่วยกันล้างห้องน้ำเขาก็เลยไปทุกเสาร์อาทิตย์ปรากฏว่าช่วยได้จริงๆเพราะว่ากำลังบุญจากล้างห้องน้ำน่ะเอาชนะอุปสรรคคุณนะและแก้สิ่งที่ไม่ดีในเนี่ยมันเป็นจุดอ่อนในตัวเราอะนะ เขาบอกว่าโอ้โหบุญมหาศาลมากจริงเพราะเขาพยายามทำบุญอย่างอื่นนะ สร้างวัดสร้างพระสร้างโบสถ์พยายามทำบุญอะไรเยอะแยะสร้างมหาเจดีย์เขาก็พยายามทำนะเขาพยายามอธิษฐานแต่แปลกมากมันหลุดกับล้างห้องน้ำวัดเพราะฉะนั้นอ่ะ อยากให้นักปฏิบัติธรรมเนี่ยนะครับอย่าลืมบุญตัวนี้นะ วัดท่าซุงวัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามวัดหลวงพ่อจรัญนะครับผมวัดธรรมมงคลวัดไหน นะครับ หรือสถานที่รับเลี้ยงเด็กกำพร้านะครับผมหลายที่ที่เป็นวัดศูนย์ใหญ่ๆนะ หรือวัดพระบาทน้ำพุนะ ส่ง เราไปไม่ได้เนี่ยเราส่งนะครับอุปกรณ์นะครับผงซักฟอกนะครับผม หรือน้ำยาขัดล้างห้องน้ำไปช่วยได้ก็ควรจะทำ นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะ ก็อยากให้ได้สาระอะไรบ้างอ่ะเนาะ นอกจากฟังเรื่องของศักดิ์สิทธิ์กายสิทธิ์ถ้าไปล้างห้องน้ำวัดได้ให้ไปทำนะครับผมเพราะบุญใหญ่มากเพราะเพื่อนผมมีประสบการณ์เลย แปลกมากนะครับ จากลูกเขานะลูกเลี้ยงที่สามารถติดต่อกับ ดวงวิญญาณได้นะบอกให้รีบทำบุญนี้นะฝากไว้กับบุญกฐินทานนะ จริงๆมันแค่ผ้านั่นนะ ที่ไหนทำเยอะแม่ชีทศพรนะครับผม ที่ไหนทำเยอะเนี่ยนะไปร่วมกับเขา5 บาท10 บาท20 บาทและอธิษฐานให้ดี นะครับผม น้อมยกผ้าไตรนะครับไปถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ นะครับลองทำดูเนาะเพราะว่า ก็มีผลมากกว่าการพกวัตถุมงคลก็คือกรรมใหญ่ที่เราสร้าง โดยที่เราลงแรงนะครับหรือลงทรัพย์นะครับผม ฝาก2บุญใหญ่ไว้ด้วยนะครับผมนะครับ2เรื่องที่อยากจะเล่าให้ฟังก่อนที่จะไปเรื่องวัตถุมงคลนะครับผมเพราะว่าการใช้วัตถุมงคลเราก็ต้องดีทั้งภายนอกภายในนะฝากไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันเลยและจากเตือนอีกอย่างหนึ่งว่า คือวันนี้ที่อัดเนี่ยมีประสบการณ์นะครับหลังจากมีการ สูญเสียเด็กนะครับผม อยากจะขอแสดงความเสียใจไว้ด้วยนะครับที่หนองบัวลำพูนะ แต่อยากจะบอกว่าเพื่อนๆต้องเตรียมใจนะเพราะว่าคลื่นของอานุภาพมัจจุราชเนี่ยแผ่คลุมไปทั้งโลกหนักมากเพราะฉะนั้นมีวัตถุมงคลวัดไหนมีหลวงปู่ทวดอย่าลืมพกอย่าลืมปลุก กรวดน้ำระลึกนึกถึงบุญอะไรได้นะที่ชอบนะครับผมไม่ว่าเกี่ยวกับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ส่วนรวม ให้กรวดน้ำเรียกบุญนั้นนะมาช่วยคุ้มครองตัวนะอย่าลืมกรวดน้ำแผ่ไปหาหมู่ญาติคุณพ่อคุณแม่คุณหลวงพ่อสดหลวงพ่อกวย ครูบาอาจารย์ที่ท่านนับถือนะ หลวงปู่หมุนถ้าใครเป็นลูกศิษย์หรือหลวงปู่ปานวัดบางนมโคหลวงพ่อฤาษีครูบาศรีวิชัยพระอาจารย์นั่นนะบอกครูบาอาจารย์ทุกครั้งนะ ให้ท่านมาช่วยรักษาเพราะว่า คงจะมีงานใหญ่อีกหลายรอบนะครับเพราะคลื่นเนี่ยหนักแน่นมากคลื่นความมืดคลื่นมัจจุราชมารเพราะฉะนั้นเนี่ย วัตถุมงคลนะครับ จำเป็นมากเพราะเป็นสื่อไปถึงพระรัตนตรัยเราไม่ได้แขวนให้งมงาย เราสื่อเราอาศัยวัตถุมงคลนะครับไปถึงพระรัตนตรัย ภายในนะครับผมอย่าลืมพกวัตถุมงคลนะฮะผม นะท่านชอบครูบาอาจารย์ไหนก็ พยายามสวดมนต์นะครับ และปลุกด้วยบุญนะครับโดยการกรวดน้ำนึกถึงบุญ ให้บุญแก่ครูบาอาจารย์แก่เทวดาที่รักษา วัตถุมงคลชิ้นนั้นๆและกลับมารักษา ตัวเราคือเราใช้วัตถุมงคลเราก็ต้องฉลาดนะครับ อาศัยเพราะบุญเนี่ยเป็นที่พึ่งที่แท้จริงของสัตว์โลกอย่าลืมนะบุญกฐินบุญล้างห้องน้ำและการกรวดน้ำเรียกบุญมารักษาตัวเราเพราะว่าคงจะมีเรื่องใหญ่อีกหลาย หลายหลายยกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับต้องรู้รักษาตัวรอดเราต้องใช้ทุกอย่างในกึ่งพุทธกาลเนี่ยครับอ่ะมาคุยกันเลยนะครับผม อันนี้ ข้อมูลเนี่ยเท่าที่ผมสัมผัสนะ ผมก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรมากมายแต่เล่าสู่กันฟังให้เพื่อนๆแฟนคลับกันละกันนะโอเคเริ่มเลยชิ้นที่หนึ่งครับ ชิ้นที่หนึ่งนะครับที่อยากให้พก ที่เคยอ่านค่าพลังและบอกว่า ท่านนำโลหะนะครับจากการหล่อสำริดองค์ปฐมมาร่วมหล่อนะ เป็นพระ ทรงบิณฑบาตนะครับผม ตรงนี้น่าจะจำลองจากพระมหาลาภ30 ศอกของวัดท่าซุงนะ ถ้าเพื่อนๆนะ มีปัจจัยไม่มากเท่าไหร่ผมก็แนะนำองค์นี้นะครับผมเพราะคุณภาพ และพระพุทธเจ้าออกบิณฑบาตก็เอาเคล็ดไม่อดไม่อยากนะ เพราะตอนนี้สถานการณ์ไม่ดีเลยนะครับผม อยากจะนะครับอยากจะแนะนำองค์นี้เอาไว้นะครับผมก็ไปเช่าที่วัดมี วัดท่าซุงมี add ไลน์ด้วยนะครับผม add เข้าไปถามได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะแนะนำไว้ข้างล่างอีกทีหนึ่งนะครับผม วัตถุมงคลชิ้นนี้นะครับ พระพุทธเจ้านะครับเป็นรูปทรงบิณฑบาตเนี่ยอยากให้เพื่อนๆเนี่ย นะครับมีเอาไว้พกติดตัวเลยนะตอนนี้ต้องพกติดตัวคือจริงๆนะครับเขาจำลองมาจากนะครับหลวงพ่อเงินไหลมาเนาะ นะครับผม พระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่วัดนะครับผมตรงเจดีย์พุทธานะ หลวงพ่อเงินไหลมาเทมานะครับผมจริงๆเป็น พระที่มีอานุภาพทางมหาลาภสูงมากนะ คือกำหนดจิตไปเป็นคลื่นพุ่งมาเป็นท่อมหาศาลนะอย่าลืมนะครับอันดับหนึ่งเนาะอันดับหนึ่งที่น่าพกนะครับเอาเคล็ดนะครับโดยกำลังโดยวิชาจรณะนะ สมควรนะครับ หลวงพ่อเงินไหลมานะครับองค์เล็กนะครับนะอันดับหนึ่งเลยอันดับสองก็คือแก้วมณีรัตนะนะครับก็ขอขอบคุณนะครับก็เสิร์ชในเน็ตเอานะ ครับ ขอขอบคุณเจ้าของภาพด้วยก็แล้วกันนะครับผม แก้วมณีรัตนะเนี่ยเป็นชิ้นที่สองที่มีพลังรุนแรงมากเดี๋ยวไม่แน่ใจเหมือนกันว่าของใหม่เขาทำอะไรแต่ที่กำหนดจิตนะครับดูของเก่าเนี่ยโอ้โหพลังได้เลยพยายามประมวลหา นะครับหาวัตถุมงคลซึ่งมีพลัง นะครับผมด้านมหาลาภเลยตอนนี้ต้องเน้นมหาลาภ นะฮะเดี๋ยวผมถามโดยทางวัดก่อนกันแล้วกันอีกทีหนึ่งนะครับผมเพราะรังสีน่ะดีมาก เข้มออกเป็นสีทองจริงๆนะครับผม นะฮะถ้าใครมีนะครับพกติดตัวได้เลยพกติดตัวเลยครับและพยายามกรรมภาวนาบริกรรมรวมพลังนะครับ เราเอาวัตถุมงคลทำเป็นพระกรรมฐานนะ เพราะหลวงปู่เปลื้องท่านก็เคยบอกว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อฤาษีเนี่ยนะดีมากนะครับผม ที่ท่านเคยแนะนำนะทั้งของหลวงปู่ดูหลวงพ่อฤาษีหรือวัดปากน้ำเนี่ยนะครับผม แก้วมณีรัตนะนะเป็นอันดับสอง เอามาแล้วก็ประกอบซ้อนเข้าไปกลางแก้วด้วยนะครับผมไม่รู้ว่ามีรุ่นใหม่หรือเปล่านะแก้วมณีรัตนะนะเผื่อราคาถูก อันดับ3นะครับที่ผมเคยสัมผัสแล้วโอ้โหพลังมหาลาภมากเป็นสมเด็จองค์ปฐมนะ อันนี้องค์นี้รู้สึกน่าจะเป็นรุ่น5แล้วล่ะนะครับถึงไม่ทันหลวงพ่อนะแต่องค์ปฐมเนื้อเงินเนี่ย ตอนนั้นจิตพอเห็นจับแล้วว่าโอ้โห นะครับ มีพลังสูงมากอ่ะนะครับผม อยากให้นะครับบูชาไว้นะครับผม อะไรที่เป็นเนื้อเงินนะครับ นะ สมเด็จองค์ปฐมเนี่ยนะครับเพราะรุ่นเก่าๆแพงไงมีคนบอกว่า น่าจะเป็นองค์ปฐมทองคำนะ ทำไมพี่ไม่ทำใช่ไหมโอ้โหแล้วใครจะมีโอกาสเช่าได้นะผมก็พยายามเลือกราคาย่อมเยาที่มันเป็นไปได้เนาะ แล้วเรามาอธิษฐานสวดมนต์ทุกวันนะครับรวมพลังกับท่านนะครับเพราะองค์ปฐมเนี่ยนะครับเนื้อเงินเนี่ย คลื่นตรงนั้นในตัวรู้ที่จับมาโอ้โห คือด้านมหาลาภโดยตรงอะเนาะ นะครับผมก็แนะนำไว้นะครับองค์ปฐมเนื้อเงิน ต่อมาก็ พระมหาลาภพระคำข้าวนะครับผมขเถิบขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับตอนแรกเราก็เลือกที่ราคาย่อมเยาที่พอเป็นไปได้นะครับผม นะฮะ มาพระคำข้าวนะครับอย่างที่รู้ว่าพระเนี่ยนะครับทำเป็นมหาลาภโดยตรงเลยนะครับผม ที่เคยเล่าว่าเพื่อนผมจับนะครับอ่าน ใช้พระคาถาจักรพรรดินะครับ อ่านค่าพลัง แล้วมีแสงเนี่ย หมุนเต็มห้องล้นเลยออกมาจากห้องเลยเป็นแสงสีทองคำเลยครับหมุนตวัดขวาออกมาเป็นก้อนเหมือนฟุตบอลก่อน แล้วม้วนหมุนนะคลื่นเต็มห้องเลยเป็นสีทองคำเนี่ยเพราะฉะนั้นนะพระได้มาเราก็ต้องทำกรรมฐานนะครับใช้คาถาจักรพรรดิเนี่ย นะครับผมแผ่เข้าไปนะครับผม ส่วนอีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะทำคอนเทนต์
ให้นะครับแบบเจาะลึกก็คือนะครับเพชรจักรพรรดินะครับเพชรจักรพรรดิงามเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์พิเศษ แต่วันนี้ขอเชียร์ของใหม่ก่อนเพิ่งได้ดูวิดีโอจากคณะสีลมนะครับผม และนะครับเนื่องจากน้องในเรือนะครับที่เป็นมนุษย์กบไปปฏิบัติธรรมนะครับผม และได้ดู รายละเอียดแล้วนะครับขอเชียร์ของใหม่เลยนะครับถ้าใครยังไม่เคยมีนะครับผมที่เขาจะพุทธาภิเษกในเสาร์5นะครับ29 ตุลานี้นะ รีบไปจองอันนี้เลยบอกตรงๆนะคือเพิ่งได้ดูวิดีโอเมื่อกี้เก็ตเลยนะครับเพราะเนื่องจากน้องในเรือ ท่านหนึ่งเนี่ยนะครับที่เป็นมนุษย์กบท่านส่งรูปมาแล้วผมนะส่งจิตตามไปนะครับผมแล้วพบว่าแปลกใจมันมีฝ้าแก้วที่มันใหญ่กว่าเพราะเราเคยเห็นไอ้ เพชรบนเขาพระงามที่หลวงพ่อเคยเสกแล้วนะครับผม นะฮะแต่แปลกใจว่าทำไมเนี่ยนะครับ ของที่วัดใหญ่เนี่ยนะครับผมมันมีพลังเพราะเพื่อนเพิ่งไปมาไปปฏิบัติธรรมมานะครับสัก 2-3 อาทิตย์ก่อนเนี่ยนะครับผม แล้วพลังมันรุนแรงมากผมเอ๊ะทำไมมันฝ้าเป็นเพชรออกอย่างนี้ก็พบว่านะครับเป็นของเก่านะครับที่เขาจะ เอามาทำนะครับ ตามคำสั่งของหลวงพ่อโดยท่านจะนะครับซ่อมพระอุโบสถและปิดทองคำเปลวเพราะ ที่ ฟังวิดีโอนะครับของคณะสีลมนะครับที่ ไปอัดจากหลวงพี่รูปหนึ่งนะอธิบายนะครับ หลวงพ่อเนี่ยให้ทำให้ปิดทองคำแท้นะครับผมเพราะว่า ตอนแรกจะติดโมเสสนะครับแต่ พระเหมือนว่าหลวงพ่อบอกว่าพระท่านไม่เอาพระท่านอยากให้ปิดทองคำแท้จะได้อานิสงส์ใหญ่เพราะอานิสงส์มันผิดกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับแล้วก็ไปเจอลูกอมด้วยซึ่งทำจาก ปูนองค์ปฐมแท้ๆซึ่งมีทั้งผงทองคำผงเงินนะครับ ที่หล่อองค์ปฐมเมื่อ 2535 เพราะฉะนั้นเนี่ยใครไม่มีองค์ปฐมทองคำไม่ต้องน้อยใจ ไปเช่าเลยลูกอมเนี่ยโคตรของโคตรเลยนะครับเพราะมี ทั้งผงปูนขาวที่พลังมันตกวันนั้นนะที่เป็นท่อมาคือมานะ ผงเงินผงทองนะครับและผงพระอีกเยอะแยะเลยผงพระปัจเจกพระเจ้าสารพัด ไปเถอะคุณไม่ผิดหวังหรอกมันจะต้องมีอะไรให้ผมทำคอนเทนต์นี้เพราะทำเสร็จแล้วจะแปลงไฟล์ไปพบวิดีโอนะของใหม่เนี่ยก็เลยรีบทำรีบตัดต่อใหม่จะซิงเข้าเน็ตอยู่แล้วแสดงว่าต้องมีเหตุใหญ่นะ คือไปดูเพื่อนอะไปดูสงครามเรื่องเขากลัวสงครามจะเกิดนะครับไปดูใน Facebook ของเพื่อนแล้วปรากฏว่า
เราก็ดูสิ่งที่เพื่อนสนใจก็คือสงครามเขากลัวสงครามใหญ่จะเกิดนะครับ เผอิญว่าข้างล่างเนี่ยมันเกี่ยวกับวัดท่าซุง
ปรากฏว่าวิดีโอด้านล่างมันเป็นของคณะสีลมเนี่ยแนะนำนะครับผมวัตถุมงคลที่จะพุทธาภิเษกในวันที่ 29 โอ้ผมดูแต่ละชิ้นแล้วมันคงถึงวาระนะครับเพราะอย่างที่แนะนำพระเศียรพรหมกับพระเหนือพรหมไปเนี่ยคือจับและแสงเพชรเนี่ยทะลุมือเลย ครั้งนี้ก็เหมือนกันอาจจะด้วยเจตนาด้วยวาระและอยู่ที่วัดด้วยนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะน้องมนุษย์กบคนนั้นนะที่ส่งจิตตามไปน้องในเรือคนนั้นนะแล้วมันมีแสงออกมาประมาณ หนามากอ่ะ คือ
เป็นหมอกแก้วอ่ะใหญ่มากเป็นหมอกเป็นเพชรเลยนะละเอียดคุมตัวออกมาแล้วก็ค้นละเอียดอ๋อ เฮ้ยเป็นเพชรจักรพรรดิโตรู้มันก็บอกนะแต่ว่าผมว่านะอันนี้เดานะขอเดานะว่าเป็นของใหม่นี่แหละเพราะมันถูกส่วนหรืออาจจะถูกวาระอะไรบางอย่าง นะครับผม
เขาจะเริ่มจำหน่ายวันที่ 30 ตุลานะครับแต่อยากให้รับยันเกราะเพชรนะครับและจะได้อานิสงส์ใหญ่จากซ่อมพระอุโบสถจะมี ล็อกเก็ตนะ จะมีล็อกเก็ตของเก่าที่หลวงพ่อทำไว้นะครับแล้วก็ เพชรที่เขาพระงามนะครับนะแล้วก็ลูกอมจะเยอะหน่อยแต่ผมอยากให้เช่าลูกอมถ้ามีตังหน่อยก็เช่ากำไลเพชรนะครับ นะฮะเพราะเขาบอกว่าหลวงพ่อเนี่ยเข้านิโรธ นะครับนิโรธ4 รอบหรือเปล่าจำไม่ได้ นะครับ แต่คือผมจะไม่เชื่อข้อมูลจากใครไงนะถึงหลวงพ่อบอกใครบอก แต่คราวนี้ส่งจิตไปแล้วเจอพลังอันยิ่งใหญ่มหาศาลที่เป็นเพชรหมุนจริงๆนะ เพราะเราก็ไม่รู้อะไรเป็นใครท่านพูดอะไรถึงไหนใช่ไหมเราก็ไม่ได้นั่งอยู่กับท่านน่ะ แต่ครั้งเนี้ย ผมเชื่อว่าจริงล้านล้านล้านเปอร์เซ็นต์มันต้องมีเหตุที่ผมไม่ต้องไปพบวิดีโอนั้นนะฮะ ก็ คุณผู้หญิงคุณผู้ชายที่ ฟังเนี่ยก็ ฝึกจับก่อนกันแล้วกันอย่าเชื่อผมนะครับแต่ผมก็ไม่ได้ขายอยู่แล้วไงก็ไม่รู้จะจองทันกันหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวโฆษณาให้วัดกันช่วยซ่อมพระอุโบสถนะครับซึ่งเป็นคำ ดำริของหลวงพ่อฤาษีเองนะครับผมเมื่อนะครับหลายปีที่แล้วตั้งแต่หลวงพ่อยังอยู่นะก็น่าจะเลย30 กว่าปีแล้วนะตั้งแต่ท่านยังอยู่นะครับผม เพราะท่านบอกว่าซ่อมเนี่ยเห็นหน้าเห็นหลังระหว่างฝั่งโลกุตระนะครับกับโลกียะนะที่ฟังวิดีโอที่เขาทำไว้ดีมากนะครับ อย่าลืมนะครับคงจะ หลังจากนี้คงจะมีอะไรใหญ่มากอ่ะอยากให้เพื่อนๆอ่ะมีเอาไว้ไม่น่าจะแพงมากเพราะท่านทำได้ประมาณ 700,000 ลูกนะ 600,000 ถึง 700,000 ลูกอยากให้มีเอาไว้ภาวนาก็ได้นะครับผม ไม่รู้ลูกละเท่าไหร่ไม่รู้ลูกละกี่บาทยังไม่ทราบราคา นะครับแต่มาประกาศไว้ก่อนถ้าคนชอบนะ พลังจากสมเด็จองค์ปฐมแท้ๆ นะครับผมเพราะแน่นอนและเฉียบขาดเด็ดขาด
คือดูท่อบนได้เลยนะครับ คือเขาเอานะครับปูนนะครับปูนที่หุ้มนะปูนทรายที่หุ้มเนี่ยนะมาทำลูกอมคุณ นะครับแล้วจาก พระคำข้าวทุกรุ่นนะครับ แล้วพระยืน30 ศอกได้มั้งที่หลวงพี่ท่านบอกนะ ผงจากหลวงปู่ปันผงจากหลวงพ่อนะครับผงพระปัจเจกพุทธเจ้าที่หล่อที่วัดนะครับ คือแค่จากปูนที่หุ้มวันนั้นนะคุณดูคือท่อพลังที่ลงมาทั้งสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์วัดสามพระยานะ กับหลวงพ่อที่ยังอยู่เนี่ยนะครับแล้วเป็นพลังขององค์ปฐมจริงๆที่ลงมาท่อขนาดเนี้ยเอามาบดจริงๆไม่ต้องเสกแล้วสุดๆแล้วนั่นน่ะนะครับ อยากให้มีนะมันคงถึงวาระเพราะเท่าที่ได้รับฟังวิดีโอท่านก็พยายามจะทำอะไรรอบแล้วก็ไม่สำเร็จ นะครับก็มาตอนมหาทุกข์พิกภัยครั้งยิ่งใหญ่ คือเวลาจะเกิดอะไรใหญ่ไม่ดีจะเกิดของกายสิทธิ์ชิ้นพิเศษก่อนอยากให้คุณมีนะ ผมไม่ได้ขายพระนะ <laughs> วัดท่าซุงเลยติดต่อจองที่วัดท่าซุงเลยนะครับผมแอดไลน์วัดนะไปติดต่อเองนะโฆษณาสร้างพระอุโบสถให้หลวงพ่อนะครับเพราะหลวงพ่อบอกว่าบุญใหญ่โคตรมากเลยนะครับโคตรของบุญใหญ่เลยอุโบสถหลังเนี้ยนะครับผม ที่ท่านพยายามจะปิดทองให้ได้ เราก็มายังเจตนาของหลวงพ่อท่านนะเห็นทางวัดนะครับ ในวิดีโอก็บอกว่าใช้งบประมาณเกือบ500 ล้านเนาะ นะครับเราก็มาช่วยหลวงพ่อฤาษีกันนะครับผม ก็วัตถุ มงคล นะครับ3อย่างนะครับ ราคาไม่น่าจะแรงนะราคาลูกอมไม่น่าจะแรงอยากให้มีนะครับเพราะลังสุดๆจริงๆมันต้องถึงวาระของดีของพิเศษถึงจะอุบัติเหมือน พระเศียรพรหม นะแล้วก็พระเหนือพรหมซึ่งมีอัฐิหลวงปู่ดูนะครับที่แรงจนเป็นแสงเพชรทะลุมือเนี่ย หรือของหลายชิ้นที่ของหลวงป่า พระมหาเสริมชัยที่เราค้นพบและทำคอนเทนต์ไว้ก่อนนะก่อนหน้านี้ก็ ผมก็ไม่ได้สนใจนะ คือบางอย่างนะมันต้องถึงวาระถึงเวลาถึงจะรู้ไม่ใช่มีฌานมีสมาธิมีวิชาพิเศษแล้วจะรู้เพราะว่า บางทีหลายอย่างอ่ะผู้ใหญ่ท่านปิดเอาไว้ได้คุณนะผมก็คนธรรมดานี่แหละนะเห็นมั่งไม่เห็นมั่งนะ ก็อยากให้ท่านหลายๆท่านนะส่งจิตไปตรวจสอบก่อนเดี๋ยวหาว่าผมเชียร์ทางวัดท่าซุงมากเกินไปก็ลองดูนะ แต่ผมไม่ได้รายได้อะไรอยู่แล้วไง กับทางวัดนะก็ได้บุญนี่แหละเนาะ นะครับผม นะฮะอ่ะมาฟังคอนเทนต์ต่อไปเลยอยากให้เพื่อนได้เช่าลูกอม นะครับ บอกแค่นี้สุดๆ
คือถ้าไม่มีนะครับเหตุใหญ่ภายภาคหน้าของดีขนาดนี้คงไม่อุบัติมันต้องมีอะไรเนี่ย
สถานการณ์ฉุกเฉินเนาะอย่าลืมนะครับผมนี่วัตถุมงคลนะครับผม
ไม่ว่าจะได้ลูกอมนะครับ หรือเป็นแก้วเป็นเพชรเป็นพระของหลวงพ่อนะเราต้องซ้อนจิตเข้าไปในนั้นนะ
ความศักดิ์สิทธิ์คือเราต้องให้ได้พระกรรมฐานนะส่วนอีกอย่างหนึ่งซึ่งมีพลังสุดๆเลยนะครับผม คือลองค้นพระลองถามในสมาธินะครับลืมไม่ได้เลย นะครับธงมหาพิชัยสงครามเพราะเป็นทุกอย่างเลยนะครับผมกำหนดจิตเข้าไปนะครับเป็นเหมือน วงยันน่ะเป็นวงยันเป็นข่ายยันน่ะตีเป็นวงกลมเลยมาคือมาเลยซ้อน ครอบเราเป็นชั้นๆนะ เป็นทั้งบุญทั้งบูอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย โอ้พลังมหาศาลมากผมไม่รู้ที่วัดเหลือหรือเปล่า แต่ ไม่อยากให้ขาดอ่ะเพราะว่าลองถามครูบาอาจารย์ในสมาธิว่าจะให้แนะนำอันไหนท่านบอกว่าที่สุดแล้วก็อย่าขาดอันนี้นะ ถ้าอย่าขาด ธงผ้าแดง ธงมหาพิชัยสงครามนะครับผม เพราะว่ากำหนดจิตเข้าไปนะผมไม่มีนะแต่มันฉุกเฉินไง เพราะฉะนั้นต้องรีบช่วยลูกศิษย์สายหลวงพ่อลูกศิษย์หลวงปู่ดู ลูกศิษย์สายที่เริ่มใส่หลวงพ่อสดหลวงพ่อวัดปากน้ำน่ะคือคงจะช่วยได้ เท่าที่ช่วยได้นะครับผม บอกตรงว่าสถานการณ์ไม่ดีมากๆนะ ถ้ามองซ้อนด้วยญาณน่ะจะเห็นเหมือนคลื่นหมอก อย่างๆนะไม่อยากพูดชื่อ คือ
ก็นะครับคลื่นมันเหมือนมัจจุราชมารน่ะมหาศาลเลยซึ่งแบบว่า มีอานุภาพมากเพราะฉะนั้นถ้า ใครไปไหว้หลวงพ่อวัดปากน้ำได้ไปทำนะเพราะผมก็เพิ่งทำมามีบางอย่างที่มันแก้ไขไม่ได้ก็ไปนั่งหน้าโลงพระศพหลวงพ่อเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเนาะมีโอกาส ตอนเนี้ย คุยเรื่องนี้ก่อนว่ามีวัตถุมงคลรีบพกนะ ครับผม คือต้องช่วยตัวเองให้ได้ก่อนนะบุญกฐินทานบุญล้างห้องน้ำปล่อยชีวิตสัตว์บริจาคเลือดนะครับผม และเอาทุกอย่างเนี่ยแม้แต่ทำบุญตักบาตรธรรมดานะให้น้อมใจขึ้นถวายพระพุทธเจ้านะพระองค์ปฐมหรือ เรียกพระนามนะจะเรียกพระพุทธสิกขีทศพลหรือพระติสสคพะสมควรมากพระพุทธเจ้านะ ที่มากมายเป็นอนันต์นับนะครับผมพระอรหันตพระปัจเจกที่โพธิหรืออนาคตพระโพธิสัตว์อย่าลืมจตุโลกบาลทั้งสี่ให้ท่านคุ้มครองนะ ทำบุญแล้วก็อุทิศให้พ่อให้แม่นะครับในทุกชาติเหมือนที่เคยเล่าให้ฟังนะ ช่วงเนี้ย นะครับใครทำบุญติดต่อได้ที่แนะนำ50ที่เนาะ ถ้าโอนได้ก็พยายามโอน นะครับผมถ้าพยายามทำทุกเดือนนะครับผมนะแล้วบุญบริจาคเลือดนะตอนเนี้ยไถ่ชีวิตสัตว์ ให้อาหารน้องหมานะครับผม และที่สุดแล้วอย่าลืมคือกรวดน้ำเรียกบุญมาช่วยคุ้มครองตัวนะหนักจับได้เป็นเบานะ ถึงเราตายไปเนี่ยนะครับทำให้มันชินนะครับกรวดน้ำอาราธนาเรียกบุญเบิกบุญมาก่อน มารักษาช่วยตัวเราให้พ้นนะ ให้พ้นช่วงนี้ไปก่อนให้ได้นะ นะครับเรากรวดน้ำนะครับให้ทั้งตัวเองให้ทั้งคนอื่นนะ ที่สุดแล้วเนี่ยอย่าลืมตัวเองนะกรวดน้ำเรียกบุญมาช่วยตัวเองนะครับสำคัญมากนะครับผมก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผม ถ้ากดไลค์กดแชร์ได้ก็ช่วยกันนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวจะพยายามนะครับผม คุยเรื่องวัตถุมงคลตอนนี้เอาเรื่องธรรมดาก่อนเพราะว่าทำเรื่องพิเศษอยู่มันใช้เวลานานเพราะมันต้องฟังกันหลายคนนะ ต้องให้ผู้รู้หลายๆท่านนะช่วยกัน วิจารณ์นะก็อยากทำออกมาให้ดีนะ ผิดมั่งถูกมั่งโง่มั่งก็ว่ากันไปเนาะ โอเคขอบพระคุณเพื่อนๆมากนะครับถ้ามีประสบการณ์เรื่องเล่าเกี่ยวกับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อนะก็อยากให้เพื่อนๆนั้นเล่าสู่กันฟังเดี๋ยวผมจะ หาแอดไลน์ของวัดท่าซุงเอาไว้นะครับผมพิมพ์ให้เห็นข้างล่างนะครับจะได้ติดต่อวัดโดยตรงนะครับผม
นะครับก่อนจบเพื่อนส่งมาพอดีนะครับผมกฐินกับหลวงพี่ชัยวัฒน์สร้าง เมืองแก้วพระนิพพานนะครับเพราะผมลองทำแล้วอย่างที่บอกว่าเห็นเป็นคลื่นใหญ่มหาศาลเลยนะ มันยุบนะจากท้องฟ้าใหญ่กว่าท้องฟ้าเข้ามาใส่ตัวเราในศูนย์กลางตัวนะถ้ามีโอกาสนะครับร่วมกฐินกับหลวงพี่ชัยวัฒน์ได้นะ5 บาท 10 บาทนะครับผมกลับอนุโมทนากับเพื่อนๆทุกท่านครับสาธุสาธุครับสวัสดีครับ